iPhone 13 ยังน่าใช้อยู่ไหมในปี 2025 เป็นคำถามที่ผมพบเจอบ่อยมากครับ มีทั้งหมด 4 หัวข้อหลักๆ ข้อ 1 iPhone 13 เป็นมือถือสำหรับลูกค้าที่กำลังหันมาใช้ระบบปฏิบัติการ iOS เป็นเครื่องแรก หรือเป็นลูกค้าในกลุ่มวัยรุ่นที่มีงบประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาท ข้อ 2 iPhone 13 เป็นมือถือที่ถ่ายภาพสวย มีความคมชัด และในความคมชัดนั้นยังมีความละมุน ลูกค้าที่เป็นกลุ่มของผู้หญิง และไลฟ์สดมักจะนำ 13 ไปเป็นกล้องหลักในการถ่ายไลฟ์สดและ TikTok ครับ ข้อ 3 iPhone 13 เป็นรุ่นที่มีอะไหล่ราคาค่อนข้างถูกมากกว่ารุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ซึ่งมีปัญหาเรื่องจอเขียวจอขาว iPhone 13 จึงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ และข้อสุดท้ายครับ iPhone 13 ยังสามารถอัปเดตได้อีกยาวๆ 3-4 ปี และคาดว่าจะอัปเดตได้ถึงปี 2029 เลยทีเดียว ใครใช้ iPhone 13 อยู่ และใช้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ